สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู part แรกผมขอแนะนำให้ไปดู part แรกก่อนนะครับ part แรกโคตรสนุกอ่ะอยากดูแล้วดิอยากดูก็กดปุ่มตัว i ที่มุมขวาได้เลยครับ หลังจากนั้นมีอาก็ตื่นขึ้นมาแล้วเธอก็ได้หันไปมองพระเอกในสายตาของเธอเนี่ยเธอก็เห็นพระเอกสวยและเธอก็หลับไปไอ้หนูน้อยหมวกแดงก็กระอักเลือดออกมาทำนองแบบว่ากูไม่ไหวแล้วหลังจากนั้นนาดี้จึงบอกว่าฉันจะไปตามหมอมาให้และเธอก็วิ่งออกไปพระเอกจึงบอกว่าไปคนเดียวมันอันตรายนะฉันจะไปด้วยตัดภาพมาวันถัดมาอลิซ่าก็งอแงใหญ่ว่ามีฉันอยู่แล้วทั้งคนยังไม่พออีกเหรอพระเอกจึงบอกว่าพอแล้วมึงอะพอแล้วแล้วพระเอกก็โยนเสื้อใส่เธออลิซ่ามันได้กลิ่นของพระเอกมันก็ตาลุกวาวใหญ่เลยพระเอกจึงบอกว่าเลิกเซียนได้แล้วแล้วพระเอกก็ถามลูลูว่าเป็นยังไงบ้างจ๊ะลูลูก็บอกว่าดีขึ้นเยอะแล้วนายท่านหลังจากนั้นพระเอกก็ไปหานาดี้แล้วก็ถามเธอว่ามีอาเป็นยังไงบ้างนาดี้ก็บอกว่าแค่เพลียเฉยๆและตกอยู่ในสภาวะที่ขาดแคลนเวทมนต์พระเอกจึงส่องข้อมูลของมีอาเธอมีอายุถึงหนึ่งร้อยสามสิบปีแต่ถ้าเทียบกับเอลฟ์คนอื่นแล้วก็ถือว่าเธอยังเด็กอยู่นาดี้ก็บอกว่าถ้าอยากรักษาให้หายก็ต้องพามีอาไปปราสาทท่านเขาหรือไม่ก็หุบเขามังกรพระเอกจึงคิดขึ้นมาได้ว่าหุบเขามังกรนั่นคือที่ที่กูใช้อุกกาบาตนี่หว่าคือสภาพตอนนี้มันไม่เหลือขี้แล้วนะครับหลังจากนั้นนาดี้ก็เข้าไปหามีอามีอาก็ถามว่าคนที่ยืนอยู่หน้าประตูคือใครนาดี้ก็บอกว่าเทพทรูยังไงล่ะหลังจากนั้นซาตู้ก็เข้ามาในห้องมีอาเห็นพระเอกก็ถามว่าเป็นผู้ใช้วิญญาณหรอพระเอกก็บอกว่าไม่ใช่แล้วนาดี้ก็ไปทำข้าวต้มให้มีอาแล้วนาดี้ก็ขอให้พระเอกอยู่เป็นเพื่อนมีอาพระเอกคิดว่าแบบนี้ก็เข้าทางกูสิคุกแน่นอนพระเอกของกูเนี่ยพระเอกจึงถามมีอาว่าที่ว่าเป็นผู้ใช้วิญญาณนี่มันคือยังไงหรอเธอก็บอกว่านุ่มนิ่มนุ่มนิ่มและวิบวับวิบวับพระเอกก็งงว่ามันคือเหี้ยอะไรเนี่ยหลังจากที่มีอากินอะไรเสร็จพระเอกก็บอกกับนาดี้ว่าผมขอตัวกลับก่อนนะมีอาก็พูดขึ้นมาว่าอยู่ต่อก่อนสิเอาแล้วหลังจากที่พระเอกกลับไปพระเอกก็ได้ไปหาพวกโปจิแล้วก็เล่าเรื่องมีอากับหนูน้อยหมวกแดงให้พวกเธอฟังพวกโปจิก็อยากพบกันใหญ่พระเอกจึงพาพวกเธอไปหามีอาและพวกอลิซ่าก็คุยกับมีอากันอย่างสนุกสนานพระเอกจึงบอกว่าขอไปข้างล่างแป๊บหนึ่งนะแต่มีอาก็จับเสื้อพระเอกไว้พระเอกจึงคิดว่าทำไมถึงติดกูขนาดนี้เนี่ยหลังจากนั้นพระเอกก็ไปคุยกับนาดี้นาดี้ก็ถามพระเอกว่าเป็นพ่อค้าเร่ใช่ไหมพระเอกก็บอกว่าใช่นาดี้ก็ถามว่าซาตู้มีรถม้าหรือเปล่าพระเอกก็บอกว่ามันหายไปตอนอุกกาบาตตกนะครับนาดี้จึงเสนอรถม้าให้กับพระเอกขายเก่งจริงๆนะเราเนี่ยพระเอกก็บอกว่าแต่ผมขับไม่เป็นนะครับลูลูจึงพูดขึ้นมาว่าเธอขับเป็นพระเอกจึงตัดสินใจที่จะซื้อรถม้านาดี้จึงถามว่าไม่ถามราคาก่อนหรอมันต้องกังวลเรื่องเงินด้วยหรอนี่มันลูกสุลต่านนะทันใดนั้นมันก็มีรถม้าวิ่งผ่านมาพอดีพระเอกจึงส่องดูว่ามันราคาเท่าไหร่แล้วก็ได้ให้เงินนาดี้ไปโคตรเยอะแล้วซาตู้ก็บอกว่าถ้าเหลือคุณนาดี้ก็เก็บเอาไว้เลยเยลูเสียตู้อะเสียตู้หลังจากนั้นพระเอกก็ได้รถม้ามาอลิซ่าจึงถามว่าทำไมไม่พามีอาไปส่งที่บ้านเกิดล่ะพระเอกก็ถามนาดี้ว่ามันอยู่ที่ไหนหรอนาดี้ก็บอกว่าเป็นหมู่บ้านเอลที่อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของอาณาจักรชินงะพระเอกจึงบอกว่างั้นรอให้ผู้จัดการมาก่อนแล้วค่อยตัดสินใจ หลังจากนั้นพระเอกก็ไปฝึกการควบม้า ลูลูก็ดูเกรงตลอดเวลา พระเอกจึงบอกว่าทำตัวปกติให้เหมือนพวกโปจิก็ได้ ลูลูจึงบอกว่าฉันเป็นทาสนะคะ จะให้ฉันทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ พระเอกจึงคิดว่าลูลูไม่คุ้นกับพวกผู้ชายสินะ สงสัยต้องทำให้คุ้นเคยซะแล้วหยอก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 พระเอกจึงชวนคุยเรื่องอลิซาพอคุยเรื่องนี้ลูลูก็พูดเป็นธรรมชาติขึ้นมาทันที ในขณะที่คุยกันพระเอกก็หันไปเห็นฟ้าแลบ และพระเอกจึงให้ลูลูรีบสอน ในขณะที่กำลังฝึกขี่ม้าพระเอกก็ up skill การขี่ม้าไปทีละขั้นพระเอกของเรานี่มันฉลาดจริงๆเลยนะเนี่ย ระหว่างทางท้องฟ้าก็มืดลงเรื่อยๆทำให้ลูลูค่อนข้างกลัว และเธอก็เข้าไปซบไหล่พระเอก oh my gosh หลังจากนั้นพระเอกก็รู้สึกถึงสายตาอาฆาต แล้วมันก็มีรถม้าคันหนึ่งวิ่งผ่านไป พระเอกก็หันไปดูแต่ไม่ได้คิดอะไร หลังจากนั้นพระเอกก็หันไปเห็นนกฮูกตัวหนึ่งมันก็จ้องมาที่พระเอก แล้วมันก็บินไปเกาะที่รถม้าที่ผ่านไป พระเอกก็คิดว่ามันทะแม่งทะแม่งนะเนี่ย หลังจากที่กลับมาถึงพวกเมียก็ออกมาต้อนรับ และพระเอกก็รู้สึกถึงสายตาอาฆาตอีกแล้ว พระเอกจึงหันไปดู ไอ้นกฮูกนี่มาอีกแล้วครับ หลังจากนั้นพระเอกก็เข้าไปหาหนูน้อยหมวกแดง หนูตัวนี้มีชื่อว่ามีเซ่ แล้วพระเอกก็บอกว่าจากเรื่องราวที่ได้ยินมา ว่ามีอาถูกลักพาตัวมาจากหมู่บ้านของเอล แล้วถูกนำไปขังในที่ที่เรียกว่าเคเลิสหลังจากที่มีอาหลบหนีออกมาได้ พวกมีเซ่ก็ได้ช่วยเอาไว้ แต่ก็ยังไม่รู้สาเหตุที่พวกมันลักพาตัวมีอามา พระเอกจึงคิดว่าผู้จัดการคงจะรู้ แต่ดูเหมือนไม่อยากจะบอก หลังจากนั้นพวกสาวๆข้างล่างก็ตะโกนขึ้นมา พระเอกกับผู้จัดการจึงรีบวิ่งลงไปดู แต่มันก็ไม่มีอะไร พวกโปจิแค่กลัวฟ้าผ่าเท่านั้น และพระเอกก็หันไปเห็นไอ้นกฮูกตัวนั้นอีกแล้ว แม่งหลอนชิบหายเลยครับ หลังจากนั้นฟ้าก็ผ่าลงมาอีกรอบ แต่คราวนี้มันเอาของแถมมาด้วย มันก็ได้มีพ่อมดคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมา มีเซ่เห็นแบบนั้นก็พูดขึ้นมาว่ามาแล้วเหรอ มีเซ่ก็จะเข้าไปซัดกับมัน แต่มันก็ได้ใช้เวทมนต์จิตใจ จนทำให้มีเซ่ล้มลงไป ทุกคนก็โดนเวทมนต์นี้หมด แม้กระทั่งพระเอกของเราก็ยังโดนอ่ะ แล้วอลิซ่าก็ได้ใช้เวทมนต์จิตใจต้านมันไว้ด้วย พระเอกจึงเปิดแถบ skill แล้ว up skill ต้านทานจิตใจ พระเอกก็ได้ส่องชื่อมัน มันมีชื่อว่าเซน และฉายาของมันก็คือ ราชาแห่งความตาย เยสอย่างเท่อะเดี๋ยวมึงเจอลูกพี่กู ฉายาเทพทรัว หลังจากนั้นไอเซนมันก็พูดขึ้นมาว่า มารับแล้วนะมีอา พระเอกจึงเข้าไปแนะนำตัว เซนมันก็บอกว่าข้าไม่มีธุระอะไรกับพ่อค้า แต่ก็สมเป็นทายาทของผู้กล้านะ พระเอกก็คิดว่าทายาทอะไรของมึง มันก็บอกพระเอกว่าถ้าเข้ามาขวางมันจะไม่ปราณี พระเอกจึงบอกว่าไม่อยากจะใช้กำลังเลยนะ แต่ยังไงมีอาก็เป็นเพื่อนของฉัน ช่วยไสหัวไปให้พ้นด้วย เซนมันจึงบอกว่าถ้าอยากปกป้องก็แสดงความแข็งแกร่งออกมาสิ ความบ้าของข้าจะไม่หยุดแค่คำพูดง่อยๆของเจ้าหรอกนะ พระเอกก็ว้าวเข้าไปต่อยมัน แต่ก็ต่อยทะลุตัวไป มันจึงใช้เงาของมันจับพระเอกไว้ แล้วมันก็บอกว่าพ่อค้าที่มีทักษะต่อสู้เนี่ยนะ ไม่เคยพบเคยเห็น พระเอกก็บอกว่ากูก็ไม่เคยพบเคยเห็นคนที่ใช้เงาแบบมึงด้วยเหมือนกัน แล้วอลิซ่าก็ได้ใช้เวทมนต์โจมตีใส่เซน แต่ก็ไม่ได้ผล มันจึงหันไปโจมตีอลิซาพระเอกจึงใช้อุปกรณ์เวทมนต์ทำลายเงาของมันทิ้ง มันก็ตกใจว่าทำไมเงาถึงโดนทำลาย หลังจากนั้นมีอาก็พูดขึ้นมาว่าไม่เป็นไรหรอกหนีไปเถอะอลิซาจึงถามว่าบ้าเหรอที่ฉันช่วยเธอฉันไม่ได้คิดว่าเธอเป็นเพื่อนหรอกนะแต่เพื่อนนายท่านของฉันต่างหากนี่ปากร้ายแต่ก็รักนะแล้วอลิซาก็ใช้ skill หายากพระเอกเห็นจึงทำเนียนชวนไอเซนคุยไอเซนก็โดนต้มจนเปื่อยหลังจากนั้นพระเอกก็หลบแล้วอลิซาก็ได้ใช้เวทมนต์ใส่ไอเซนไอเซนก็เกือบต้านไม่ไหวหลังจากที่อลิซาใช้ skill หายากไปผมของเธอก็กลับมาเป็นสีชมพูเซนมันจึงบอกว่าแกเป็นผู้กลับชาติมาเกิดสินะหลังจากนั้นอลิซาก็สลบไปพระเอกจึงหยิบปืนขึ้นมาแล้วยิงมันแต่ก็ไม่ได้ผลไอเซนมันจึงพูดต่อว่าถ้าไม่อยากให้สาวหัวชมพูเป็นของเล่นของพระเจ้าก็อย่าให้เธอใช้ skill หายากอีกล่ะพระเอกจึงบอกว่าถ้าเธอตื่นแล้วฉันจะบอกเธอให้แล้วไอเซนก็ได้จับตัวมีอาไปโดยมันสามารถเปิดประตูมิติได้มันก็บอกพระเอกว่าการที่จะเอาชนะข้าได้เจ้าจะต้องเอาชนะกฎที่อยู่เหนือธรรมชาติเดี๋ยวมึงรู้เลยเซนแล้วมันก็พูดต่อว่าถ้าไม่กลัวตายก็ให้มาที่เปลซะเปลเหมือนเป็นสถานที่ที่หนึ่งนะครับและมันก็มุดดินหนีไปในขณะที่ประตูมิติกำลังจะปิดพระเอกก็ได้ฝากให้ลิซ่ากับพวกลูลูดูแลทุกคนด้วยแล้วพระเอกก็กระโดดลงไปในประตูมิตินั้นหลังจากที่พระเอกเข้าไปในประตูมิติเลือดกับ stamina ของพระเอกก็ค่อยลดลงเรื่อยๆพระเอกจึงเปิด map ดูแต่ map ก็ไม่มีข้อมูลพระเอกที่เห็นแบบนั้นจึงใช้พลังของเทพทรูทำลายเขตแดนนั่นทิ้งและพระเอกก็มาโผล่ที่ไหนกูก็ไม่รู้เหมือนกันไอเซนก็บอกว่าบ้านะทำไมเจ้าถึงหลบหนีออกจากคุกเงาได้พระเอกจึงพูดว่ากูคือพระเจ้ายังไงล่ะแล้วพระเอกก็จะวิ่งเข้าไปซัดกับมันแต่ไอเซนมันก็ดีดนิ้วไปทีนึงป้าบ warp ได้เฉยพระเอกก็งงว่ากูอยู่ที่ไหนวะเนี่ยพระเอกก็คิดว่าเมียต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งในต้นไม้นี้อย่างแน่นอนพระเอกจึงวิ่งเข้าไปแล้วก็ได้เจอกับกอบลินไก่พระเอกจึงเก็บกวาดไปตาม step ต้นไม้นี้มีถึงสองร้อยชั้นกันเลยทีเดียวพระเอกคิดว่ามีอาก็คงจะอยู่ชั้นที่สองร้อยนั่นแหละหลังจากนั้นพระเอกก็ได้เจอกับสาวต้นไม้พระเอกก็คิดว่าถ้าจัดการเธอคนนี้ได้คงมีทางลัดขึ้นไปชั้นที่สองร้อยได้เธอก็บอกว่าถ้าจะสู้กันเอาไว้ครั้งหน้านะพระเอกก็บอกว่าไม่ได้หรอกพอดีกำลังรีบสาวต้นไม้ที่ได้เห็นพระเอกก็เข้ามาบอกพระเอกว่ามาเป็นของฉันเถอะนะหือดูดิไปที่ไหนก็มีแต่ฮาเร็มจริงๆพระเอกก็บอกว่ากูไม่อยากติดคุกหรอกเว้ยไว้ก่อนละกันหลังจากนั้นเธอก็ขออาหารพระเอกพระเอกก็บอกว่ามีแต่เนื้อตากแห้งจะเอาไหมล่ะเธอก็บอกว่าไม่เอาอาหารของมนุษย์หรอกเอาพลังเวทมาพระเอกก็ถามว่าจะเอายังไงล่ะเธอจึงเข้าไปจูบพระเอกและดูดพลังเวทมาจากพระเอกผมเลยอยากให้พลังเวทกับนาดี้จังเลยถ้าให้พลังเวทกันแบบนี้เธอก็บอกว่าจะเปิดทางให้เพื่อเป็นการขอบคุณพระเอกก็ได้เดินเข้าไปดูสภาพภายในห้องเหมือนห้องของนักวิจัยทำนองนั้นแล้วเจ้าของห้องมีชื่อว่าโทราซายุยะซึ่งนามสกุลนี้เป็นนามสกุลเดียวกับผู้จัดการและมีอาหลังจากนั้นพระเอกก็ถามสาวต้นไม้ว่าอยากขึ้นไปข้างบนน่ะมีประตูวาร์ปปะเธอก็บอกว่ามีสิแต่ไปถึงได้แค่ชั้นหนึ่งร้อยนะแล้วพระเอกก็ได้วาร์ปมาชั้นหนึ่งร้อยหลังจากนั้นพระเอกก็ได้เจอกับสาวสวยสามคนแล้วก็โกเลมอีกหนึ่งตัวพวกเธอเป็นเผ่าโอมุนครุสหรือก็คือสิ่งมีชีวิตเทียมที่สร้างขึ้นโดยการเล่นแร่แปรธาตุหมายเลขเจ็ดเธอก็บอกว่ายินดีด้วยนะคุณนักสำรวจที่มาถึงที่นี่ถ้าล้มโกเลมลงได้คุณก็มีคุณสมบัติที่จะไปต่อ ชิวๆอยู่แล้วครับพระเอกก็ยิงโกเลมตัวนั้นทีเดียวร่วงหมายเลขเจ็ดก็บอกว่าหมายเลขห้าหมายเลขหกตรงนี้ฉันจะเป็นคนจัดการเองหลังจากนั้นทั้งสามก็ว้ามาและใช้เวทมนต์ใส่พระเอกหมายเลขห้ากับหมายเลขหกจึงหนีไปแต่หมายเลขเจ็ดก็เข้ามาจะซัดกับพระเอกพระเอกดึงตุ้ยทองเข้าให้หลังจากนั้นเธอก็สลบไปพระเอกจึงพาเธอมานอนพักและพระเอกก็ได้เจอกับของดีพระเอกจึงแอบโดมาหลังจากนั้นพระเอกก็ได้เจอกับสาวต้นไม้อีกแล้วแต่คราวนี้สาวต้นไม้นี่เหี่ยวเลยดูสภาพดิครับพระเอกจึงขอให้ไปสู่สุคติโดยการรดน้ำใส่เธอหลังจากที่กำลังรดน้ำอยู่เธอก็เอาน้ำของพระเอกไปกินจนร่างกายกลับมาแข็งแรงและเธอก็ขอพลังเวทจากพระเอกอีกเธอจึงบอกกับพระเอกว่าเมื่อกี้พระเอกได้ให้พลังเวทกับตัวเธอที่อยู่ข้างล่างสินะพระเอกก็บอกว่าใช่แล้วเธอจึงบอกว่างั้นเธอจะส่งไปที่ชั้นหนึ่งร้อยแปดสิบให้ก็แล้วกันหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ไปถึงชั้นที่หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็ได้เจอกับเซนเซนมันก็บอกว่าไม่คิดว่าจะมาถึงเร็วขนาดนี้นะเนี่ยพระเอกจึงบอกว่าช่วยคืนมีอามาได้ไหมในขณะที่กูยังพูดดีๆอยู่นะเซนมันก็บอกว่าไม่ได้เจ้ามาถึงที่นี่แสดงว่ามีคุณสมบัติหลังจากนั้นไอเซนก็อัญเชิญโอมุนครุสกับโกเลมออกมาแล้วมันก็พาเมียขึ้นไปชั้นบนอีกหลังจากนั้นทั้งสองฝั่งก็ซัดกันแต่ก็เอาพระเอกของเราไม่ลงอ่ะและพระเอกก็ถามพวกโอมุนครุสว่าเพื่อนายท่านที่ทำเหมือนพวกเธอเป็นเครื่องมือทำไมถึงต้องพยายามขนาดนี้พวกเธอก็บอกว่าเพราะพวกเราปรารถนาแบบนั้นแล้วทั้งคู่ก็ซัดกันไม่ยั้งแต่พระเอกก็เอาชนะมาได้หลังจากนั้นพระเอกก็เข้าไปหาไอเซนเซนมันก็ยืนตบมืออยู่แล้วมันก็บอกว่ายินดีต้อนรับผู้กล้าคนใหม่พระเอกจึงถามว่าท่านจอมเวทท่านปรารถนาอะไรเซนมันก็บอกว่าการให้ผู้กล้ามาฆ่าเขาและเซนก็เล่าให้ฟังว่าชาติที่แล้วเซนได้โดนฆ่าแบบโหดร้ายและไม่เป็นธรรมพระเจ้าจึงให้เขามาเกิดใหม่โดยมีชีวิตที่ดีในชาตินี้มีพ่อแม่ที่ดีแถมมีคู่ชีวิตแต่โชคชะตาก็เล่นตลกเซนถูกใส่ร้ายและโดนประหารเพราะมีขุนนางไปหลงรักภรรยาของเขาหลังจากที่เขาโดนประหารพระเจ้าจึงคืนชีพให้กับเซนภาพแรกที่เซนได้เห็นก็คือหัวของคนในตระกูลทุกคนของเขาโดนวางเรียงไว้หน้าปราสาทแถมมีร่างของภรรยาของเขาสภาพเหมือนตุ๊กตาที่พังแล้วเซนก็ได้เปลี่ยนซากศพของครอบครัวของเขาให้กลายเป็น undead แล้วก็ไปฆ่าพวกขุนนางพวกนั้นจนหมดหลังจากที่แก้แค้นสำเร็จเซนก็คิดจะตายเพื่อไปหาภรรยาของเขาที่สวรรค์แต่พระเจ้าก็ไม่ยอมให้ทำแบบนั้นไม่ว่าจะเป็นคาถาเวทชั้นสูงหรือดาบศักดิ์สิทธิ์ของพวกนี้ก็ไม่สามารถฆ่าเซนได้เลยมีเพียงอย่างเดียวก็คือดาบของผู้กล้าเซนจึงบอกพระเอกว่าช่วยมอบวาระสุดท้ายกับข้าด้วยเถิดพระเอกได้ยินแบบนั้นก็เออสงสารเขาว่าพระเอกจึงจัดให้ตามคำขอหลังจากที่ฆ่าเซนสำเร็จพระเอกก็ได้รับฉายาผู้สังหารราชาไร้ชีพแล้วก็มีข้อความของระบบพูดขึ้นมาว่าระบบทำลายตัวเองของที่นี่กำลังทำงานขอให้ทุกคนออกจากที่นี่โดยทันทีพระเอกจึงพาเมียสับดินแตกวิ่งออกไปหลังจากนั้นพระเอกก็พาพวกโอมุนครุสมาด้วยแล้วก็บอกกับมีอาว่ามีอีกคนที่ฉันต้องช่วยเธอไปก่อนได้เลยฉันจะไม่ตายหรอกนะอย่างรออ่ะพวกมีอาก็วาร์ปหนีไป แล้วอาคารก็เริ่มถล่มลงมาพระเอกจึงรีบไปช่วยหมายเลขเจ็ดแล้วพระเอกก็ไปหาสาวต้นไม้สาวต้นไม้ก็พาพระเอกว้ามาข้างนอกหลังจากนั้นสาวต้นไม้ก็ถามว่าไม่วิ่งจะดีหรอพระเอกก็งงแล้วมันก็มีคลื่นเกลือกำลังมาเพราะต้นไม้นั่นมันสร้างด้วยเกลือมันถล่มลงมาจึงกลายเป็นคลื่นพระเอกก็ถามกับสาวต้นไม้ว่าไม่ไปหรอสาวต้นไม้ก็บอกว่าไม่ละตราบใดที่มีปลาฉันก็ไม่ตายหรอกนะหลังจากนั้นพระเอกก็ขอบคุณแล้วรีบสับตีนแตกไปแต่คลื่นนั่นก็จะตามมาทันแล้วพระเอกจึงวิ่งบนน้ำได้อย่างเท่แล้วก็ใช้เวทมนต์ไฟใส่น้ำเพื่อให้เป็นกำแพงในการกันคลื่นหลังจากนั้นพระเอกก็รอดมาได้และพระเอกก็ได้เจอกับพวกลิซ่าพวกเธอก็ร้องไห้กันใหญ่เพราะเป็นห่วงพระเอกและเมียก็เดินมาบอกขอบคุณพระเอกโดยการจุ๊บเหม่งไปหนึ่งทีผมชักจะอิจฉาขึ้นมาแล้วนะหลังจากนั้นพวกโอมันครุสก็บอกว่าพวกเราขอขอบคุณท่านซาตู้เป็นอย่างมากท่านจงเลือกหนึ่งคนจากพวกเราไปได้เลยเกิดมาเพียบพร้อมจริงๆเลยนะซาตูเนี่ยพระเอกจึงบอกว่าพวกเธอตัดสินใจกันเอาเองแล้วพระเอกก็ได้หมายเลขเจ็ดมาอือหือทำไมมันดวงดีขนาดนี้เนี่ยพระเอกจึงตั้งชื่อหมายเลขเจ็ดว่านานะหลังจากกลับมาที่เมืองพระเอกก็ได้เจอกับเซนาเซนาก็ร้องห่มร้องไห้ใหญ่เลยพระเอกก็บอกว่าขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงและพระเอกก็มอบต่างหูให้เธอซึ่งเป็นต่างหูที่เธอชอบและพระเอกก็บอกว่าผมจะพาเอลไปส่งที่บ้านเกิดที่อาณาจักรชินงะนะครับเซนาก็พูดว่าอย่าบอกนะว่าจะไม่กลับมาที่เซริวอีกแล้วพระเอกก็บอกว่ากลับมาสิครับแล้วผมจะเล่าเรื่องการผจญภัยของผมให้ฟังนะและทั้งคู่ก็เกี่ยวก้อยสัญญากันอารมณ์เหมือนผัวลาเมียครับหลังจากนั้นพวกพระเอกก็ออกเดินทางกันเซนาก็ได้ขี่ม้าตามพระเอกมาแล้วก็บอกกับพระเอกว่าฉันไม่ใช่คนที่ทิ้งครอบครัวแล้ววิ่งไปหาคนรักได้ค่ะเพราะฉะนั้นฉันจะไม่บอกให้พาฉันไปด้วยแต่ฤดูใบไม้ผลินี้น้องชายของฉันจะขึ้นเป็นผู้สืบทอดตระกูล แล้วเขาก็รู้ความต้องการของฉัน เมื่อฤดูใบไม้ผลิมาถึง ฉันจะไปกับคุณด้วยนะ คุณซาตู ระหว่างการเดินทาง พวกพระเอกก็สนุกไปเรื่อย แล้วพระเอกก็เจอกับคัมภีร์เวทมนต์ในช่องเก็บของของตัวเอง พระเอกจึงลองเอามาศึกษาดู ในระหว่างที่ศึกษาเวทมนต์อย่างจริงจังอยู่ พระเอกก็รู้สึกว่ากูจับอะไรนุ่มๆอยู่วะ แล้วพระเอกก็ปิดหน้าต่างคัมภีร์ไป นั่นไงครับคุณผู้ชม เต็มไม้เต็มมือกันเลยทีเดียว มีอาจึงเข้ามาสอนพระเอกว่าจะแตะตัวผู้หญิงที่ยังไม่แต่งงานไม่ได้นะ หลังจากนั้นพระเอกก็รู้สึกเหมือนมีคนผ่านมา เลยเปิดแมปดู แล้วก็รู้เลยว่าพวกเขาเป็นมนุษย์หนู พระเอกจึงให้ลิซ่าจอดรถมา แล้วพระเอกก็ไปคุยกับพ่อค้าคนนั้น พระเอกจึงขอซื้อพวกหนูมา เมียเห็นแบบนั้นจึงเข้าไปกอดกับทุกคน พวกหนูก็บอกขอบคุณพระเอกที่ช่วยพวกเขาเอาไว้ พวกเขามีบางอย่างต้องไปทำจึงต้องขอล่วงหน้าไปก่อน หลังจากนั้นพระเอกก็มาฝึกเวทมนต์ตอนกลางคืนอย่างโหดอะภาพก็ตัดมาวันถัดมา พวกมนุษย์หนูก็ได้มาต้อนรับพระเอก แล้วพาพระเอกไปดูหลุมศพของหนูที่ยอมเสียสละชีวิตเพื่อมีอา เมียก็เดินเข้าไปแล้วก็ขอร้องให้พระเจ้าพาหนูตัวนั้นไปอยู่ด้วย หลังจากนั้นพระเอกก็ออกเดินทางต่อ แล้วก็ได้เจอกับคนโดนทำร้าย ไอเวรนี่มันคือทหารที่ทำสัญญาซื้อขายหินแกนเวทกับพระเอกในตอนนั้น พระเอกจึงดึงหน้าใส่ มันเห็นแบบนั้นจึงจากไป แล้วพระเอกก็ใช้ยารักษาให้พวกลุง พวกลุงก็ดีใจกันอย่างมาก อลิซาจึงถามว่าใจกว้างไปไหม พวกเราก็จำเป็นต้องใช้ยานั่นเหมือนกันนะ พระเอกก็บอกว่าเออก็จริง พระเอกจึงลองศึกษาการเล่นแร่แปรธาตุในการสร้าง potion ดู แล้วพระเอกก็ลองสร้างยาดู แล้วก็สร้างสำเร็จ แต่วัตถุดิบมันจะหมดแล้ว พระเอกจึงไปที่เมืองนูกิซิ หลังจากนั้นพระเอกก็ไปซื้อวัตถุดิบ แต่ก็ไม่มีของเลย พระเอกก็ถามว่ามีคัมภีร์เวทมนต์ไหม เธอก็บอกว่าถ้าหาคอระดับสามมาได้ ก็อาจจะมีแล้วนะ พระเอกก็เลยสงสัยว่าการซื้อขายคอนี่มันผิดกฎหมายหรือเปล่าวะ พระเอกก็มีคออยู่ พระเอกจึงปลอมตัวไปซื้อคัมภีร์ แล้วก็ได้เวทมนต์คัมภีร์บังคับลมมา หลังจากนั้นพระเอกก็ใช้คัมภีร์เวททั้งหมดทำให้ได้ skill มาค่อนข้างเยอะ แล้วในแผนที่มันมีพื้นที่สีดำอยู่ด้วย ด้วยความเป็น GM กูอยากรู้อะไรกูต้องได้รู้ พระเอกจึงเข้าไปในพื้นที่สีดำ หลังจากเข้ามาก็มีคำเตือนขึ้นมาว่า คุณได้เข้ามาใน barrier ขับไล่ผู้บุกรุกแล้ว หลังจากนั้นก็มีแม่มดแห่กันมาจัดการพระเอก แต่ก็ทำอะไรพระเอกของเราไม่ได้ พระเอกจึงบอกว่าพอเถอะผมมาดี หลังจากนั้นก็มีนกยักษ์ตกลงมา แล้วก็มียายคนหนึ่งเดินมาคุกเข่าต่อหน้าพระเอก พระเอกก็งง เธอก็บอกว่าเธอคือผู้ดูแลป่ามายาแห่งนี้ เธอเป็นแม่มด และเธอก็พาพระเอกไปบ้านของเธอ เธอก็ขอโทษที่เสียมารยาทกับทูตโบรูเอนัน พระเอกก็บอกว่าเข้าใจผิดแล้วครับ ผมดูแลเอลฟ์แห่งป่าโบรูเอนันอยู่ก็จริง แต่ผมไม่ใช่ทูตนะ หลังจากนั้นสาวน้อยก็เข้ามา ผมขอเรียกเธอว่าอีเน่นะครับ เธอก็เข้ามาขอโทษที่โจมตีพระเอก หลังจากนั้นเธอก็ไปต้มน้ำท่อมต่อยอกยอกยอกพวกเธอก็ทำ potion กัน โดยพวกเธอได้ทำสัญญากับเขาควาโน ว่าจะส่ง potion สามร้อย ขวดให้ปีละสองครั้ง แลกกับการที่ห้ามคนอื่นเข้ามาที่ป่ามายา หลังจากนั้นพระเอกก็กำลังจะกลับ ยายก็ถามว่าจะไม่ให้ไปส่งจริงหรอ พระเอกก็บอกว่าไม่ต้องหรอกยาย ยายจึงแรปอีสานขึ้นมาหนึ่งบท หลังจากนั้นก็มีแสงนำทางให้พระเอกขึ้นมา พระเอกจึงวิ่งกลับไป หลังจากนั้นพระเอกก็ไปนั่งกินเหล้าในร้าน แล้วก็ได้ยินคนคุยกันเรื่องแปลกๆทำนองเหมือนวางแผนจะทำอะไรสักอย่าง แถมเกี่ยวกับ potion ที่ส่งให้ทุกๆปีด้วย พระเอกก็คิดว่าแค่พวกขุนนางตกอับคุยกันหรอ พระเอกก็ไม่ได้สนใจอะไร ตัดภาพมาวันถัดมา พระเอกก็ได้เปิด map ดู แล้วก็เห็นว่าอีเน่กำลังโดนไล่กวดอยู่ พวกพระเอกจึงรีบวิ่งไปช่วยกัน และสิ่งที่พวกเวรนั่นเล็งอยู่ก็คือ potion พระเอกจึงเข้ามาช่วย และบอกให้เธอรีบเข้าเมืองไป แต่สุดท้ายก็ไม่รอด พวกมันได้ปล่อยไม้มาชนรถม้า จน potion แตกไปหนึ่งร้อยแปดสิบขวดจากสามร้อยขวด อีเน่ก็ร้องไห้ใหญ่เลย หลังจากนั้นพระเอกก็ได้ไปคุยเรื่องสัญญา พวกมันก็บอกว่าสัญญาต้องเป็นสัญญา ต้องเอาสามร้อยขวดมาให้ได้ภายในวันนี้ พระเอกจึงคิดว่าเสียงแม่งคุ้นๆจังวะ แล้วพระเอกก็นึกออกว่าใช่เลย ขุนนางตกอับพวกนั้นนี่เอง พวกมันก็ไม่ยอมรับ potion อื่นที่แม่มดทำ และพวกมันก็คิดจะสร้างเมืองขึ้นมาที่ป่ามายาด้วย พระเอกจึงเจรจาไปว่าในสัญญามันไม่มีเขียนไว้เลยนี่ ไม่ทราบว่าคุณมึงไปเอาข้อมูลมาจากไหน ว่า potion ต้องเป็นที่แม่มดทำเท่านั้น ไอ้ขุนนางนั่นจึงถามกลับว่าทำไมสามัญชนถึงรู้เนื้อหาของสัญญาได้ พระเอกก็แถว่าผมไปพบแม่มดอยู่บ่อยครั้ง ไอ้ขุนนางนั่นมันจึงยอมพระเอก แล้วก็บอกว่าจะยอมรับ potion ที่อยู่ในระดับเดียวของแม่มดก็ได้ แบบนี้ก็เข้าทางพระเอกสิครับ ไม่มีสิ่งใดที่ GM ทำไม่ได้ พระเอกจึงบอกว่างั้นมาเขียนสัญญากัน ไอ้กุ้ยก็ถามว่าทำสัญญากับสามัญชนเนี่ยนะ พระเอกจึงพูดขึ้นมาว่า ผมเคยบอกไปแล้วไม่ใช่หรอ ว่าพ่อค้าต้องระมัดระวังอยู่เสมอ หลังจากนั้นอีเน่ก็บอกว่าถึงทำตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว เพราะไม่มีขวดใส่ยา พระเอกก็นึกไปตอนที่ไปขอซื้อขวด potion แต่มันโดนเหมาไปหมดแล้ว คนที่เหมาไปก็คือไอเวรนี่เอง หลังจากนั้นพระเอกก็ไปหาพ่อค้าคนหนึ่งเขาก็ถามว่าร้อยแปดสิบขวดเลยเหรอ ไม่ไหวหรอก พระเอกจึงขอยืมเตาเผา เขาเห็นว่าพวกพระเอกกำลังเครียดกันอยู่ เลยคิดว่าคงมีเหตุผลอยู่สินะ เขาจึงยอมช่วย แล้วพระเอกก็ใช้ skill ปั้นของ ปั้นขวด potion ออกมา จนทำให้ทุกคนตะลึงว่านี่มึงปั้นครั้งแรกจริงเหรอวะ แต่ว่าลุงก็พูดขึ้นมาว่า การที่จะรอให้แห้งสำหรับฤดูกาลนี้ต้องใช้เวลาถึงห้าวัน แต่มีอาก็ใช้เวทมนต์ป้าบเข้าให้ทีเดียวแห้งเลย หลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันทำหน้าที่ จนมาถึงตอนเย็น ทุกคนก็คิดว่าเสร็จทันก่อนพระอาทิตย์ตกอย่างแน่นอน แต่ไอ้กุ้ยนั่นก็โผล่มา มันก็ถามว่าคงไม่ได้สร้างขวด potion ที่ไม่ได้รับอนุญาตอยู่ใช่ไหม ลุงก็แถว่าผมไม่ได้ทำขายครับ แค่สอนพวกเขาปั้นเท่านั้นเอง ไอ้เวรนั่นมันก็บอกว่าอย่ามาตอแหล แล้วมันก็สั่งให้ลูกน้องของมันทำลายเตาเผาทิ้ง หลังจากที่พวกมันทำลายทิ้งจนหมด พวกอีเน่ก็ร้องไห้กันใหญ่ พระเอกจึงบอกว่าขอคุยกับแม่มดหน่อยสิ หลังจากนั้นอลิซาก็เห็นว่ามันไม่ใช่ขวดที่พวกเธอทำนี่ พระเอกก็บอกว่าใช่แล้วล่ะ ฉันได้ใช้เวทมนต์ย้ายของพวกนั้นออกมาหมดแล้ว หลังจากนั้นพระเอกก็ได้เอายาไปส่ง ไอ้พวกเวรนั่นมันก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้ แล้วมันก็แค้นจัด พระเอกจึงให้ผมเงินมันเซ็นสัญญา แต่มันก็ไม่ยอมเซ็นสักที หลังจากนั้นอัศวินขี่ม้าขาวก็ได้เข้ามาช่วย เขาคือท่านดยุคคูฮาโน เขาเป็นเพื่อนสนิทกับพ่อไอ้หัวเงิน แล้วก็บอกไอ้หัวเงินว่ามึงไม่คู่ควรกับตำแหน่งนี้ ข้าขอยึดอำนาจคืนทั้งหมด คุ้นๆไหมครับกับการยึดอำนาจเนี่ย หลังจากนั้นไอ้ผมเงินมันก็ใช้เวทมนต์ใส่ดยุค แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ดยุคจึงตัดสินใจจะฆ่าพวกมัน แต่พระเอกก็เข้าไปซัดพวกมันไว้ก่อน ดยุคจึงถามว่าเข้ามาขวางไว้ทำไม พระเอกก็บอกว่าเพราะอยู่ต่อหน้าเด็กยังไงล่ะ โคตรเท่อะหลังจากนั้นพระเอกก็ล่ำลากับพวกแม่มด แล้วพระเอกก็ออกเดินทางต่อ พระเอกก็ได้ส่งจดหมายไปหาเซนาแล้วก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง แล้วพระเอกก็บอกอีกว่าการเดินทางของผมมันยังอีกยาวไกล เราจะตั้งใจสนุกกับมันนะ แล้วอนิเมะเรื่องนี้ก็จบลงไป เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสนุกกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามได้เลยครับ
Yeah, I remember days we ain't have shit. Now a young nigga living lavish. Got a Glock on my waist, made me grab it. These nigga talking, I know they ain't buy shit. Had this money way for all this rock shit. I can't steal your flow, that shit too average. Put that Glock, now you running like Mavericks. Feel like just fell in love with a bad bitch. So icy, I still bust out my jugs. Still with the gang, I'm gon' bust down the jug. I put that boy in the oven, yeah, you can get cooked. I put that Glock at that nigga, now that nigga.